เดี๋ยวมาหาอาจารย์นี้ทำไมถึงเลิกชกมวย โอเค ขอบคุณน้องก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือครับ บอกแฟนมวยว่าแฟนมวยไม่ต้องห่วงผมพักแป๊บเดียวแล้วผมจะกลับไปโชว์ใหม่ครับ
แจ้งไปยังท่านกำนันนนทวัฒน์นะกำนันป้ายแดงของเราเรียนเชิญบนเวทีสักครู่หนึ่งนะครับขึ้นมารับรางวัลบริจาคนะจากร้านบัวริมอ่างตามสั่งดอนงิ้วนะคะ
ทีมงานเสือบอลมาพบที่มุมผู้บรรยาย การได้คู่มวยดีป๋ารอฮาเล่ สันโคกกลางไตหนองจีกำนันประเสริฐเชยพุทธาเสียจุ๋มล้วนแล้วแต่ ร่วมกันประสานงานครับ วันที่14มวยดีศิษย์โพสายเนียมสันเทีย พร้อมด้วยท่านผู้นำผู้ใหญ่บ้านปะคอ เขาบอกว่าจัดดีจริงนักมวยประกบทุกเวลา 10 โมงเช้าสงกรานต์ปีนี้เขาไม่ให้สาบน้ำเขาให้ไปดูมวยอย่างเดียวปะทะลิเก
กราบขอบพระคุณด้วยนะสำหรับลานมันเสียเมฆนะคะเสียเมฆเจตุ้มเสียเมฆเจตุ้มนะร่วมบริจาคมานะคะวันนี้ 4,000 บาท น้าเมฆคะน้าเมฆน้องๆพิตตี้ยังไม่ได้ติ๊บเลย น้าเมฆอยู่ไหนน้องพิตตี้ยังไม่ได้ติ๊บเลย ด่วนเลยด่วนเลย น้าตุ้มปล่อยก่อนวันหนึ่งปล่อยก่อนวันหนึ่ง
ฝ่ายแดงกอไผ่ครับ มาจากภาคเหนือเงินเรือนเพชรเล็กศิษย์อาจารย์จุครับ โรงเรียนกีฬาโคราชครับ เพชรสอสุชาดาเสียโยอยู่ตรงไหนครับ เสียโยนี่เป็นพ่อของยอดมวยหญิง เพชรใบหยกครับสู้เป็นแสนครับเสียโยส่งยอดเดี๋ยวนี้ ป๋าเทอมป๋าเทอมมาพบผมเดี๋ยวนี้ครับป๋าเทอมเสียตู่ตอหมอศรีครับ กำนันสยามอยู่ตรงไหนครับ ท่านกำนันสยามครับมาพบป๋าปู เสียจันเพชรประกายจันมาพบผมที่มุมผู้บรรยาย ส่วนวันนี้ไปที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลตั้งแต่เที่ยงตรงเรามีนักมวยตู้ครับ สู้กันระหว่างแดงกอไผ่น้ำเงินเรือนเพชรเล็กครับ คู่ต่อไปเพชรสอสุชาดากับชัดชัยสู้กันที่ 10,000 ครับ และจะติดตามด้วยเสือบอลกับดงภูผาครับ ไปกับ 20,000 ครับ ศิลาทองเดินชนเล็กส่งยอดครับ คุณหลวงน็อตใหม่สู้ที่ 40,000 ครับ สิงห์ทองเพชรเม็ดใหม่เตรียมครับเหนือเพชรปีใหม่กิจเพชรน้องเล็กครับโอ้มวยเยอะแยะเลยครับ โหชกดีป๋ารอฮาเล่ทีมงานสอยิ่งเจริญการช่างมวยดีสี่ภาคครับ ขอบคุณไปยังท่านพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชะพันธ์หัวหน้าค่ายมวยที่มีอันดับระดับต้นๆของประเทศท่านนำนักมวยมาที่นี่ในนามท่านกำนันสยามและประชาชนชาวตำบลสำโรงโนนไทยพร้อมด้วยทีมงานป๋ารอฮาเล่ขอกราบขอบพระคุณไปยังประธานชมรมมวยสยามภาคกลางภาคตะวันออกพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชะพันธ์ครับ เสียบ่อกับยังครับ เดี๋ยวคุณเราไปเรียนเชิญเสียบ่อนะครับ ประธานชมรมมวยอีสานใต้ที่การสนับสนุนวันนี้ถึง 5,000 บาทได้ให้เกียรติคล้องพวงมาลัยครับ ได้พริตตี้ใหม่มาอีก2 คน โอ้ โอ้โห เป็นอันว่า กรรมการชูมือไปที่กอไผ่ครับนี่กอไผ่นะครับ จากภาคเหนือครับเอาชนะเรือนเพชรเล็กครับ ขอบคุณมากครับ